อืม
เวลาเขาตกมันก็จะ เหมือนกับว่าแห้งดิน
เดี๋ยวไปใกล้ๆ
เหมือนที่อะไรนะพายอะไรนะที่เขามาแบบพายหนึ่งใช่ไหมอยู่บ้านท่าลาด อันนั้นก็ยาวมากเลยเนาะ
โอ้ภายหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยาวครับ
อันนั้นก็ยาวมากเลยเห็นเขาติดต่อผ่านหนูมาอยู่เรื่องชุดแต่หนูยังไม่ได้คุยรายละเอียดเพราะงานหนูเยอะจริงๆแล้วหนูจะไม่ได้รับตามแล้วด้วยซ้ำแต่ทีนี้พี่แกก็บอกว่า อยากให้ทำให้หน่อยเดี๋ยวไม่มีทันงานวันเกิดก็เลยเอาถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอพิจารณาดูก่อนแล้วก็
ขยะขยะ
อ่ะเดี๋ยวจะจะทำให้ โอเคเอาใหม่เนาะเอาใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อชัวร์ๆเมื่อกี้
ได้ครับ ชัวร์เลย
อันนี้ข้างบนตรงกลาง
เนี่ยทำขยะมาจะได้
ห้าเมื่อกี้ข้างบนสิบห้า
ฮะ
อะไร
ไม่หนูหาขยะหนูจะทิ้งขยะ
กลางสิบ
อ๋อ
กลางสิบสี่
นี่รถเข็นนี่ก็ได้นี่
ใช่ กลางสิบสี่ ปลาย ปลายสิบสอง ฝั่งนี้ทีนี้
เข้าได้สบายเลยครับช่างไม่ต้องห่วง
สิบ
งานแต่ละข้างมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
โคนอ่ะโคนสิบห้า
ใช่ค่ะ
โคนสิบห้า กลางสิบห้า
ก็เหมือนกับฟันคนใช่ไหมแม่
อย่าเอาสิบห้าเลย
แต่ละซี่ก็ไม่เท่ากันเนาะ
มันหลวม
ใช่ค่ะ
สิบสี่สิบสี่ครึ่ง
อันนี้จะเหมือนจะเหมือนเล็บแล้วน่ะ
ใช้ประจำ
โอ้อันนี้สิบสี่ครึ่ง
สี่ครึ่ง
จะงอกขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่สิบสี่ครึ่งเธอ สิบสี่ครึ่ง
ครึ่งครับเพราะว่าถ้าสิบห้านี่มันมัน มันหลวมมันเท่ากัน
โอ้ยง่ายไม่เลยอ่ะ
ก็โฟนเก็บมา
สิบเอ็ด
เขาลอง
สิบเอ็ดครึ่ง ลาย
แน่นไปไหมเพราะว่า
คือเดี๋ยวหนูก็
นี่มันมันจะเข้าประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้นี่
จะหนูจะเลทเลทออกมาอีกประมาณสักสักครึ่งหนึ่ง
นี่นี่นี่ เอาลองวัดตรงนี้เนี่ยตรงนี้
เอาตรงไหน
จะมีจะมีจะมีปลักเอา
สิบสามเอ้ยสิบสองครึ่ง
ตรงหอย
เพราะว่าถ้ามันเล็กแล้วกลัวมันใส่ไม่ได้
ปลายสิบสองครึ่ง หน้าผากให้หนูหน่อยครับ
จะอยู่บะบึง โอ้ยบะ
หน้าผากจากตรงนี้ไปฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวจะไม่
จะบะลุก
จ้ะ หน้าผม เอาฝั่งทางนิ้วค่ะเดี๋ยวดูตัวใหญ่ เอาอย่างนี้
จำลง
จ้ะ
ๆไอ้นี่นาทีสิบบ่
เอาเสือตัวไว้ฮะ
สี่สิบหก
ฮะสิบไอ้สิบนาทีบ่
แล้วก็ลอกไป สี่สิบหก
นี่มันลอยจะใหญ่หนึ่งที่บางโรงเรียนยืน เออเดน้องเยอะ
หน้า
น้องยืนบางโรงเรียน
หน้าขาเรียนจริง
จะจังวิ่งเนี่ยขับวิ่งเนี่ย
สี่เอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดเอาประมาณรอบคอ
ลึกราคาลึกเลย
ความลึกค่ะอยากได้ลึกประมาณไหน
อันนี้ไปทำตัว
ลึกเลย
ลึกลึกความยาวลงมาค่ะ
ดาวเออภาพตัว
อ่าเท่าไหร่
เช หนู
อ่าประมาณนี้
จะได้ยาวแค่ไหนคะ
มีแม่ตับเตาไหมแม่ตับเตา
ไม่สมมติว่ามันเรายังไม่รู้รู้ทรงเขานะถ้ามันเป็นทรงแบบ
อันนั้นตับเตาที่ทง
ที่เขาส่งรูปมามันเราว่ามันก็ต้องลงถึงเนี่ยเนาะ
จ้ะต้องให้มันยาวๆหน่อยเพราะว่า
เพราะว่ามันมันมันเขาจะทำคล้ายๆว่าอย่างนี้แล้วก็
เขา
จ้ะ
อย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยมันก็ต้องลงมาถึง
ค่ะ ต้องให้ให้ยาวลงมาอีกได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่าจะได้ดูหน้าเต็มเหมือนกับเอฟ
ทำยังมี ไงดองกัน
ซี เขาบอกผมก็จะได้หน้าใหญ่ๆยาวๆประมาณนี้เลยนะ
ไงมุนก็ยังแบกโม เออไงมุนก็จะพันแบกตัวปีดองเขาเสีย
เพราะมันต้องเว้าใช่จากตรงมือนู้นเลยค่ะมือมือบนใช่
เอาตัว เมีย เรียบกับเมียอันนั้นเรียบกับเมีย
เพราะว่าเขาว่าอย่างนี้นะพอเนี่ย
จ้าก็ออก
ก็เหมือนใหญ่มาปุ๊บแล้วก็โหลดลงมาแล้วก็
เท่าไหร่นะ
เออ
สี่สอง
สวยมากเลยอ่ะ
สี่สิบสอง
ตรงนี้นะ
สี่สิบสองบวกไปสี่สี่สี่สิบสองบวก
ค่ะซื้อของ
บวกรวมไปอีก
พร้อมเนี่ย
อีกสองบวก
อาจจะตั้งเป็นโค
ไม่เขียนอีกสอง บวกรวมเออบวกต่อนะ เออเขียนให้
เพราะว่ามันไม่เหมือนที่พวกเราทำถ้าพวกเราทำนี้
ก็เขียนคำว่าบวกให้เป็นหน่อยเพราะว่า
มันมาแบบสาม
เอออยู่ไหนสี่สิบสอง
สามเหลี่ยมใช่ไหม อันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นมันมาแบบสามเหลี่ยมแล้วมัน
จ้า
ก็มันก็ว้าวเห็นของมงคลไหมไอ้ดาวมงคลไหม มันจะอยู่ในลักษณะคล้ายๆกัน
แล้วรอบคอเสื้อฟางมา เอาเสื้อฟางอยู่ไหน
สายสาย
ไม่มี
นี่อยู่ตรงไหน
ไม่อยู่ไหน
นี่ตกข้างบน
โอ้ ก็มันเองมันก็มันไม่มีแหมในกระเป๋าแหม <laughs> ต้องว่าคุณสุครับ
มีหลายเชือกพวกไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ
เออเรา
แย้มน่ะ
รู้เลย
ที่เราเห็นวันนั้นน่ะ ล้อมคอ
ร้อน ไม่ใช่หน้าอะไรร้อนตัว มันร้อนโอ้มันเอ้า
รอบคอ
โอ้ยเราไปเลี้ยงวัว
กำลังจะทำสมัย
<laughs>
เห็ดอะไร
เป็นเป็น
เพราะหนูชอบใช้เสื้อฟางมันแล้วหนูก็ไปมัดใส่
เห็ดพิพาเหรอ
ปล่อยเลย
ไม่ต้องให้แน่นเลยนะทำมันพูดดี
เห็ดเห็ดตับเต่า
ปล่อยเลยครับ
เห็นน้ำหมาก
เห็ด
เสร็จแล้ว
โอ้เห็ดน้ำหมัก
แล้ว
จ้ะ
เลี้ยงอีน่า
อยู่แถวบ้าน
บ้านอยู่ไหน
บ้านกระสัง
กระชังนู่นนะกระชัง
ไว้ นาดูนาน้องไผ่
ไอ้ตัง โอ้ตังดูนาไฟ
บ้านกระสังบ้านกระสังบ้านยางนี่แหม
เห็ดอะไรเอ่ยมีโคกด้วย
อืม
มีโคกตรงไหน
โคกตรงวัดป่าบ้านกระสัง
เห็ดอะไรเห็ด
บ้านกระสังบ้านยางบอ
เห็ดดักแดง
เห็ดแดงเห็ดสีม่วง
คิดว่า
ร้อยแปด
ม่วง
แดงสีม่วงก็เห็ดดังแลสีม่วงฮะเนาะเอาเราไปเห็ดนั้นไม่เกิดเหรอเห็ดปวก
ร้อยเก้า ร้อยเก้า ท็อป ไม่ลงมา
เห็ดปวกไม่ค่อยมี
โคกใหญ่ไหม
ยายโคกลีลาตรงบ้านหนองแดง
โอ้ตรงนั้นบอกแก
คุณตาช่วยหนูจับหน่อย
มันกระชังนะ
นี่
นาลงไฟ ก็ไปไปบ้าน
อ่า
อ้าวมังแกมังเตา
เพราะว่าหนูก็จำแกได้อยู่แต่หนูไม่รู้ว่าแกอยากได้ยาวสั้นยาว
บ้านโบเกนะกับโบเกนะกับโบเกที่
เดินในน้องไผ่
แค่ไหน
ตานุนะตา
นะนะแม่
ตาโอ้ยที่กระเทยจีนแล้วตาโอ้ย
อ่า
เข้าห้องน้ำบ่
เออ
หรอ
บ้านโบเก
งาน
แล้วเรา
นั่นแหละบ้านสี
ที่โอย
ดอกม่วงไม่จะนั่งไหนสีม่วง เออบ้านกระสังนั่นแหละ
เออนั่นแหละแม่นั่นแหละ
แล้วมาทำหน้าแม่ต้องวัด
เยอะเหรอ
เยอะมี
นะ
นี่เขาจะวัดเท่าขนาดไหน
ค่ะความยาวอยากได้ยาวความยาวประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามันมีคนเซ มันคนวันนั้นเดคนแรงแล้ว
ของตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะความแบบ
นี่จะไปดูอีดอกคูณที่ทำไม
โอ้
จ้ะ
ลงมานี่ใช่ไหม
ไปดูสิ
จ้ะ ไปวัดไปเป็นอันเป็นอัน
ดูบอกว่าไปตัดอ่อยก่อนมือจะเก็บเห็ดมาแก
อ่ะ
มันมาที่นี่ มันมาวันนี้ มาถึงน้องกีแล้ว
อี ถ้าเราถือไว้เขาไม่ได้เอาไปเราไม่ได้รักแต่มันติดมือเราอยู่
เด้ ได้ค่ะ บาวากี
เราไม่ได้ขโมยของเขาเนาะ
โอ้สงสาร
พูดถึงว่ามันยาวยาวมากมันก็ไม่สวยนะ
ถ้า
หรือว่าว่าไงเนาะ
โต๊ะโต๊ะอีกทีมั่งอีจะไหน
อ่ะ ไว้ขีดไว้ประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วจะอยู่ฝั่งนู้นรอบได้เลย
ลูกลาไปบ้านบอกเกมาให้กันโกมาให้
ได้ครับ ตีลังกาไปเลยก็ได้
ไม่ใช่สประมาณ
<laughs> ตรงนี้เนาะประมาณประมาณช่วงนี้ใช่ไหมคะครับ
เต เต
เผื่อเผื่อลงนิดนึงไหมเผื่อว่าเราใส่
ไป น้อง
อ่ะ
เอาเอาพ่อเสก
กระโดง เออเรียบร้อย
โอเคปล่อยเลยค่ะ
กินกล้วยยายจันแล้วน่ะเอา
ปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยเลยครับ
กล้วยอยู่ในตะกร้าแล้วก็ว่าเขาล้วงเอาอะไร
ยาว
กินแล้วเหรอ
ส่วนลายตัว
ไม่รู้เดี๋ยวก็กินมั้ง
ยังยังไม่ได้กิน
ตัวนี้ก็น่าจะประมาณผ้าผืนหนึ่งไว้แหละเนาะใช่ไหม ไม่ความยาวของตัวน่าจะเท่าผ้าผืนหนึ่งนั่นแหละใช่ไหม
บอกแกบอกแก บ้านกระสังตาโอยกระสังโอยนู่นเต๋
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราค่อยวัดเอาให้มันเต็มตัวเราดิให้เราใส่แล้วว่ามันสวยเลย
อย่านั่งอยู่ วัดป่าบ้านกระสังเด้
อ๋อหนูก็ทำต่อ
ยืนกินตะซอยตึกเนาะ
เพราะว่าอันนี้เราก็มีตัวปิดท้ายปิด
จะเป็นวัดป่านั่นบ่นะ
จ๋า
อะไรก็มีอยู่ด้วย
วัดป่าบ้านกระสังนั่นบ่
จ๋าแม่
ที่แม่เคยไปรดน้ำบ้านกระสังน่ะ
ใช่ใช่
เอาให้
เยอะบ่
เหรอ
จ้ะ
ช้างใหญ่ทำบ่อยไหมครับช้างช้างไหน
เขามีคนเก็บขายไหม
ก็ยายอยู่ในวัดก็แกก็เก็บขายอยู่นะ
งานพระคุณหนูไม่ค่อยรับทำ
ถ้า
วัน
เพราะว่าหนูทำแต่ไป
เก็บขายโอเคอยู่ถ้าให้ไปเก็บเอง
วันนั้นแกขาย
ชีไปแล้ว
หา
วันนั้นแกขายแกขายได้สองร้อย
ทีนี้ก็คือก็เหมือนที่หนูบอกแหละเพราะว่าถ้าตอนแรกหนู
เออ
ขายเป็นล้าน
ว่าจะไม่รับแต่เราก็
ก็เสือน้องก็ได้นั่งกับเสือเต็ม
เราไม่มีช่างทำให้ได้ทันใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้จะบอกเขาอย่างนี้
เออตอนนั้นยายเขาไปสะดอกเคราะห์
เพราะว่าตอนนี้คิวชุดหนูออกมาสิบหกสิบเจ็ดชุดจะต้องส่งวันที่สิบสาม
ถ้าขายนะไปอยู่ถ้าไปเก็บไม่เอา
บ้านกระสังนะวัดป่าเขาน่ะ
นี่หนูก็เลยจะ ทำกลับไปวันนี้หนูต้องเสร็จ
คิดถึงไปลุยป่า
โอ้ไม่มีป่าตัวเนาะ
ชุดหนึ่งเพื่อจะส่งไปภาคเหนือ
จ๋ามันมีป่า
ส่งไปเหนือแล้วทีนี้เสร็จจากของเหนือหนูก็จะส่งไปหัวหินอีกเชือกหนึ่งแล้วหนู
คิดถึงไปลุยป่าหาเห็ดหูได้เห็ดหนึ่งดอกก็เหนื่อย
บ้านเรามันมีคันเออเออเออถ้าถ้าวัดป่าวัดกระสังเขาเคยไปรดน้ำ
ก็จะได้มาส่งของท่าลาด แล้วหนูก็จะเนี่ย
นาราช้างใหญ่หรือช้างเล็ก
สะดอกเคราะห์
จ้า
ท่าลาดช้างใหญ่ค่ะ
พระพระพระสะดอกเคราะห์
เออมันก็จะประมาณประมาณกันนั่นแหละแต่ว่าเราก็วัด
หมูสอง
เออนั่นแหละเขาเป็นหนุ่ม
บางคนเขาก็ชอบเนี่ยต่ำๆเนี่ยเนาะ
หลวงตาป๊อกก็ถูกวันนี้เนาะ
ว่ามันไม่ค่อยสวยนะถ้ามัน
แล้วลงป๊อก
ความแรง ถ้าประมาณที่เราวัดมันน่าจะพอดี
ป๊อกป๊อก
ป๊อกเออ
ไปเก็บป๊อก
เออป๊อกป๊อก
มีตัวเสริม
ป๊อกป๊อกป๊อก
แต่ทุกวันนี้เขาก็ดูอยู่ดูอยู่บ้านเขา
ดูอยู่บ้านเพิ่น ว่าเขาซิเขาซิก็ว่าเขาซิ
ร้อยหกสิบสี่
ตั้งนานแล้ว
เออ
เขาเสร็จงานเราแล้วก็เสร็จบุญพระเวทเขาก็สิ
แล้วก็วัดความกว้างของผ้าให้หนูหน่อยค่ะว่าจะเอาประมาณ
เออ เขาว่าให้สึกแต่เราไม่ได้ว่าเขาไม่ได้บวชเขาบวชแก้บุญอะไรเขานั้น
ให้พี่เจอยู่ จับก็ได้
เขาเพิ่นว่าให้อยู่อยู่อยู่
อันนี้เอาประมาณ
มันต้องมันต้องให้
เฮ้ยเรียบร้อยเลย เอาไปกินแต่ตอนไหนแล้ว
ต้องมีคนถ้าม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 าจับให้เราได้ไหม
ที่ของยายจันเรียบร้อยแล้ว
เอาเขาขีดไว้ค่ะ ขีดไว้แล้วขีดข้ามมาตรงนี้แล้วมาจากตรงนี้ให้หนูได้ไหมล่ะ ขีดไว้ว่า ว่าที่เราเริ่มจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 บ้าน
มันก็ต้องลองวัดหน้าหน่อย
ตัวนี้
ไม่ไม่ก็
ใช่บ้านตัวอะไร
เออประมาณนั้นแหละ
อ่า
ทางเล็กที่ม่วง
เอาแล้วแต่ชอบเลยเด้ออยากได้ใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหน
เพราะว่าถ้าเราเอามาปิด ทั้งหมดมันก็ไม่ได้
จ้ะ
ตามธรรมดาที่เราใช้ทั้งหมดห้าปีประมาณเมตรเท่าไหร่จำไม่ได้
มันผ้าหลายอย่าง
นั่นเจ้ากับบ้านเจ้า
ผ้า ผ้าหลายอย่าง
เจ้ากับเจ้ากับบ้านเจ้า
บางอันก็หน้ากว้างบางอันก็หน้าแคบอย่างเงี้ยล่ะ
เจ้า
อยากได้ยาวมา
เจ้าหน้า
ถึงตรงไหนแล้วก็ขีดไว้แล้วก็วัด
นี่
เราชุดเก่าเรามาวัดเอาเลยไม่ได้เราวัดยาว
ได้ได้ชุดเก่าได้ยิ่งดีเลยมันมันจะง่าย
เออมันง่าย เพราะว่าเราใช้ประจำอยู่แล้ว
จ้ะเอาเราเอาชุดที่เรามีอยู่ก็ได้ค่ะ
ไหนตายายไปยกชุดมาสิ
ขอให้ได้แค่รอบขา
ยกยกชุดมาสิ
ยกชุด
ยกมาว่ามันมีน้ำ
โคตรน่าร้อนเลยข้าวโพด มันจะหวานน่าดูนะแม่
ใช่
สง่าจังเลย
จ้ะ
ไม่เห็นแต่ในรูปไม่ได้มาดูตัวจริงสักที ตัวจริงก็จะเห็นอยู่หรอกแต่จะเห็นมันผ่าน
หนูไม่เคยอยู่ใกล้ช้างใกล้ขนาดนี้เลยนะ
ไม่ได้นี่
ก็เคยเห็นช่างอยู่ดิ
ไปไปถ่ายใกล้ๆไหมปู่ก็อยู่ไม่
เคยเห็นช่างตอนเอเอาชุดมาให้เชือกไหนตอนนั้น
อันนี้เขาขึ้นงานก็อะไรได้เดี๋ยวถ่ายให้ไปสิ
ไม่เอาแม่หนูกลัว
คือตัดเยอะ
เออเขา
หนูไม่
หนูตัด
ไม่เป็นไร
สวยวัน
ไป
ไม่เคยเห็น
นี้หนูไม่ได้แต่งตัว
ว่า
มาส่ง
สวยหนูไม่
ไม่เป็นไร
มาส่งแล้วก็ได้ใส่นะเอ๊ะมัน
กล้า
ไปไปเดี๋ยวถ่ายให้
จำไม่ได้ว่าเป็นเชือกไหน
ไม่แม่ไม่เป็นไร
จนบางทีคนถามว่าตัดให้ใครบ้างหนู
เฮ้ยมาถึงที่
ไม่หนูไม่เคยเข้าใกล้ช้างใกล้ขนาดนี้
ลืมเพราะมันเยอะ หนูว่า
ไม่
มาก่อน
แทบจะเดือนนี้หนูมาตัดพอหนูมาตัดผ้าล่างมีเอฟซีสั่งตัดสิบห้าชุด
ไม่ไม่อันนี้เขาใกล้ชิดได้ไม่เป็นไร ปู่ก็อยู่ข้างล่างอยู่
เออ
เอฟ ซี เขาสั่งตัดสิบห้าชุดเขาจะเอาไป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 ขึ้นบ้านใหม่เขาหรืออะไรนี่แหละเขาก็หาหาว่ามีเชือกไหนเชือกไหนเขาก็ให้หนูไปตัดตัดตัดอันนี้หนูก็ต้องเอาไปส่งท่าลาด
น้องกินแล้วเหรอ
เมื่อคืนเมื่อคืนเอาไปส่งตาไอ้นั่นวันนี้จะมาส่งบุญส่ง
แจ็ค ไอ้แจ็คพ่อใหญ่ทองคำใช่ไหม
จ้า
เขากินหรือเปล่า
คือมันเป็น เอฟ ซี เขาสั่งตัด
เขา
กิน
สิบห้าชุด
กินแล้วบอก
แล้ว
เขากินแล้วเหรอ
สิบห้าชุดเพื่อจะเอาไปส่ง
เอาไปอบไง
ไม่เอามานี่ทำไม
ไปแล้ว
เขาจะไปขึ้นบ้านใหม่เขา
ไปไอตีนะเขาได้คือเลยเนาะ
เขาร้องเรียกเหรอ
มามา มาช่างมามาวัด
ลองกินสิ
ไปช่างไปวัดเลยค่ะ
วัดเขาอะไรให้เสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาวัดนี้ก็ได้จ้ะ
กินอาหารหมาแล้วนี่
เดี๋ยววัดตัวมา
ใช่
เนี่ยกินได้เหรอแม่มันไม่เอาแช่น้ำ
ไปอะไร
มันกินได้หมดแล้วตอนนี้
ไม่ได้
ตุ๊บตับกินอาหารหมา
อันนี้ใครตัด
เดี๋ยวมันก็ลองให้เป็นลั่นเฮา
ลูกสาวเขาเป็นคน
เอาอันนี้เอากล้วยให้กิน
กินได้หมด
ใช่กิน
เขาตัดสวยขนาดนี้เนาะเขาตัด
แต่ช่วงนี้ ไม่ช่วงนี้แก
ของหนูว่าโตกว่านี้อยู่หรอก
แก เป็น เป็นปี
ร่วงลงมาสองตัว
แล้วที่นั่งอยู่
เลี้ยงจนโตบินได้อะ
แกตัดแบบเนี้ยแกตัดได้สวยมากเลยเนาะ
แล้วมันก็ไป
ไม่หนูขังกรงไว้หนูเลี้ยงมาอยู่
เรียนเพศไอ้นี่เนาะ
พูดเป็นไหม
ไปตัดเรา
ยังแม่หนูเพิ่งเอามาได้เดือนเดียว
แกกลับลายกับอะไรแล้วก็
แล้วโตเท่านี้แล้วนี่
เมื่อก่อนชุดอยู่นี่ก็ไม่ใช่ลูกสาวก็ทำให้ตอนนี้เขา
แต่ตัวนั้นมันจะไม่ ร้องแบบนี้
ไม่ได้ทำนะ
มันไม่ค่อยเชื่องเหมือนตัวนี้อะแม่
ถ้าเกิดได้ทำหนูก็ไม่ได้จ้างเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้เชื่อง
เนี่ยเขาก็หนูก็ว่าถ้าไปตัดแนว
อันนี้ร้องกิน
โอเค
ประมาณอย่างเงี้ย
อยู่นะ
ภาษีฟังหัวให้หน่อยเคาะหัวให้หน่อยเคาะหัวให้หน่อย
เราเนี้ยหนูทำ ไม่ได้ทำ
เคาะเคาะ
ก็แรงๆเลยเด้อ
เคาะเคาะ
แต่เขาก็
เคาะ
ก็แรง
เขาเขาไม่เขาไม่เข้าใจอะเนาะว่า
เคาะแรงๆเคาะหัวใหญ่หน่อย
ว่ายังไง เกิดความ
เป็นช้างที่ไม่
นั่นแหละครับ
ไม่เคยเขาออกคน
ความกว้างก็ลองดูตัวนี้มันเท่ากันกับที่
อ่ะ
นี่ทางพวกรถพวกอะไรนี่
เราวัดไหมตอนนี้มันพอดี
อ่ะจับหน่อย
ก็
จับหน่อย
ๆพ่อเสกบอกว่าขอแบงค์เทาๆ
หืม
ขอแบงค์เทาๆจะให้จับให้กอดเลย
อ่ะกอด
ทำได้สวย
ก่อนเขา
หน่อย
มากเลย
ขอแบงค์สีเทา
กอดหน่อย
ชุดช้าง
กอดหน่อย กอดเด็กมีกอดนกเลย
แต่เขาไม่ได้เป็นช่างนะ
จ้า
ก็คือดูมาแล้วก็
เตะพอพอพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอเสก
ทำเป็นอ่ะ คือจับคืออะไรมาเย็บเองหมด
กดทางได้นี่
ดีแล้วดีแล้วหนูก็
อ๋อ มากอดมาจับมา
จริงๆงานงานหนูถนัดเรื่องงานแฟนซีงานออกแบบมากกว่า
จับมาดิ จับกันหน่อยกัน จับหน่อยเอ อพอแล้วพอแล้วเออโอ้อย่างนี้เหรอเออ
ขอแบงค์สีเทาพ่อเสกว่า
ไม่มีสีเทา
สีแดงก็ได้
แดงก็ไม่มี
ยี่หนอ
ยีน
ถ่ายวิดีโอเด้ออย่ายกสูง ถ่ายวิดีโออยู่
เหรอ
เออ
เออยกน้อย
เออ
ยกให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูลบออกเลยสู
เงยแล้วแต่ปูเด้อ
ไม่ได้ลืม
เขาเป็นคนตัดต่อไม่ได้เป็นคนตัดต่อ
ลืม
ไม่ถ่ายคลิปไว้อยู่ ถ่ายวิดีโอ
ตา
ร้อยเจ็ดสิบ
ตาตัดออกเลยที่จันยกขึ้นเหรอ จันลืมว่าตาถ่ายรูปเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
กล้อง
เอ๊ะใครก็เห็นก็ได้ก็ได้
โอ้ย เขาเปิด
แต่ก็เห็น
จันเราลืมเนาะเนาะภาษีเนาะ
ใช้ใช่ไหม
ได้ไหมลูกไหม
ดู ดูวัดเองกับวัดมา
นี่ ยศ
ใจ
แกทำได้สวยมากเลยรู้จะทำได้สวยก็แก
ใจเลย
พอดี ลูกเขยแก มาก็แก ก็เลยว่าตัดไอ้ไอ้ชุดไอ้ผ้านี้มาแล้วก็
อันนี้คือการขอกินใช่ไหมแม่
ตัดลายได้สวยมาก
ได้
จริงๆงานแบบนี้
อันนี้ขอกินได้ทั้งวันกินดุกินดีกินเยอะกินแยะ
แต่ว่า มันช้า รถไม่ได้มาเพราะว่าเป็นงานเป็นงานด่วนด้วย ก็เลยแบบ แต่เขาก็แบบผู้หญิงคนตัดแล้วเขาอยากได้เป็น
เขาเป็นมาเขาเป็นตั้งแต่ปี ว่าช่วงเมษา
งานที่สวยมากถ้ายาว
ยี่สิบสอง
ที่หก
ใช่
พอด
อันนี้คือีงาน
มันขึ้นอยู่กับความร้อนเป็นโรคพวกนี้เสีย
งานเขาไม่ใช่
ยาย
เมื่อไหร่จะออก
ก็เลย
อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็อายุเยอะแล้ว
นั้นมาก็ ต้องจ้างเขาตลอด
อันนี้ก็สี่สิบสองอันนี้เพิ่งสามสิบสอง
ชุดแรกๆเลย นี่แหละคนทำชุดช้างคนแรก
อืม
ชุดแห่ช้างคนแรกเลยเมื่อก่อนไม่มี
หนูเห็นว่ามีคนทำลายอย่างนี้อยู่แต่หนูไม่รู้ว่าใครทำจ้า
แต่เมื่อก่อนมีแต่ปักไง อันนี้อันนี้เป็นรุ่นหลังๆแต่เมื่อก่อนนี่คือจะซื้อไอ้นั้นมาปักเอาเลย
ร้อน
ต้องใช้เวลาชุดหนึ่งก็หลายเป็นเดือนสองเดือน
จ้ามันใช้เวลานานปักแบบไหนครับหรือปักอะไร
ถ้าไงตรองสิบโมงเจวันสิบไร
ปักไอ้ที่เขาวาด
จริงๆนะปังๆนะ
เขียนรูปแล้วเขาก็จะมาปักแล้วก็มาเย็บเอาน่ะ
อ๋อค่ะ
จะสว่างก็ไม่ไหว
ใช้ไอ้ด้ายนั่น
ค่ะ
เจอกัน
โอ้โอ้
ปักดิ้นใช่ไหม
เป็นอะไรก็เป็นนะเนาะ
ใช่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 
อ๋อเกียร์นี่เหรออยู่นี่เหรอครับพี่ตาย
ใช่ เนี่ยแรกเลยที่
แต้มควันคุณบี
จะรายงาน
เขาช้างแห่
ติงโม
จุดแอมเนาะ
งาน ช้างใส่ชุดแห่งานเนี่ยเนี่ย ออกเลยแรกเลย
ใช่ไหม มันสวยอยู่แต่ว่าหนูอะไม่ได้ทำ
พอเสร็จก็กินรอแบบสบายใจ
ราคา ทีนี้ก็เขามีช่างมาเห็นแล้วเขาไปทำตัวอย่างเลยส่วนมากเขาจะไม่ปักเพราะมันใช้เวลานาน เขาจะเอาลายโน่นลายนี่มาเลย
ดูจากนี้ใช่ไหม เพราะว่าลายพวกนี้มันถึงว่าว่าดูง่ายแต่มันก็ไม่ได้เร็วนะนี่มันใช้เวลานะ
โอ้
นี่แหละหนูถึงบอกว่า
เวลาจิเอา
รับมาหนูรับงานมาน่ะแต่ว่าโอ้
เอาเอาตกบ้านจำตับแก๊สเลย
เตาแก๊สเลยเงย
ใช้เวลานานมากแล้วใจหนึ่งหนูไม่อยากรับเลยบางทีหนูแบบ
มันอะไร
กะทิได้บุญแล้ว
ถ้าแกไม่ขอไว้หนูก็อย่างบางทีจะคืนมาทำด้วยซ้ำกลัวเสร็จไม่ทันแกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ได้มาแล้วแค่ไว้
สิบแปดกันยา
มันที่แปดกันยาค่ะกันยา แต่ให้ก่อนมันก็ตามคน ทีนี้หนูก็พยายามที่จะเร่งให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยทีนี้หนูก็แบบเขาก็อยากเห็นเร็วๆอะไรเงี้ย เออก็เลยไปเลือกลายมาแต่หนูไม่ได้ปัก คือตัวแกแกไม่เข้าใจแค่ว่ามันเป็นปักหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแกเห็นมาน่ะ ปู่น่ะทำแล้วทีนี้แกเลยไม่เข้าใจว่ามันคือลายอะไรแกชอบแต่แกไม่รู้ว่ามันมันเป็นลายปักหรอแกเข้าใจว่าลายปักอะไรเงี้ย
เราใส่อันนึงก็ได้เอาเฮ็ดเรียวมากเอาใส่อันนึงก็ได้
ไม่เจอ
แต่ว่า
เรียกกี่ละแม่
นี่มันใส่สอง
อืม
เรียกกี่แล้ว
อันนั้นกินไม่รู้อิ่ม ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปหันหลังให้
หนูไม่ได้ทำอะไรผู้ใหญ่บ้านบอกก็ก็มี
ถ้าเป็นหนูนี่ไม่ได้เลยนะ
ห้านาทีประมาณ
อืม
ถ้าเป็นหนูนี่หยิบให้เลยนะ
นี่มันใส่สองลาย
จ้ะ
ใส่สองชั้น
แต่แกทำสวยสวย
ช้างแก ทุกเชือกแกเออ
แกทำ
แต่ทีนี้แกมาเป็นนี่แหละก็เลย
อ่ะ